วันนี้เราจะมาสอนพับดาวกันพับดาวง่ายๆเดี๋ยว อันนี้เราจะมา ทำ challenge พับดาว พับดาวแค่ หนึ่งดวง เดี๋ยวเราจะมาพับดาว จะเอาสีเขียว พับก่อน อันนี้ก็คือดาวที่เราพับได้แล้วเยอะ เลยอันนี้ก็จะเป็นดาวของเราที่เราพับเนาะอันนี้ เดี๋ยวเราก็จะ เริ่มพับเลย นี่เป็นดาวของเรา ดาวเห็นไหมเห็นดาว แล้วเราก็จะกำลังอันนี้เรากำลังพับดาวอยู่นะ เดี๋ยวเราจะ ให้เห็นดาว นี่คือดาวทั้งหมดที่เราพับใช่ไหมแล้ว ก็พับดาวไป นี่ ดาวที่เรากำลังพับ แล้วก็อันนี้ ดาวพับดาว แค่ หนึ่งดวงอันนี้เราจะใช้เวลาพับกี่นาที เราก็จะพับช้าๆ อันนี้เป็นดาวที่เรา นั่งพับ4 วัน เราเพิ่งหัดพับเอง นี่คือกระดาษนี่คือกระดาษพับดาว อันนี้ก็จะเป็น กระดาษพับดาว อันนี้กระดาษพับดาว อันนี้ดาวที่เรากำลังจะพับ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเราจะถ่ายดูอีก อันนี้ก็ ดาวเป็นดาว อันนี้ เรากำลังพับอยู่อันนี้ก็ ดูดาวไป แล้วก็ ถ้าคลิปนี้ถึง ประมาณคนดูประมาณแค่10 คนเดี๋ยวเราจะมาพับดาว100 ดาว ถ้าคลิปนี้ถึง100 คน โอ้คนดู10 คนเราจะมาพับดาว100 ดวงให้ดูเลย อันนี้ เราก็ยังพับไม่เสร็จนะ อันนี้ใกล้ละ นี่เราก็จะออก เราจะพับดาวได้กี่นาทีวันนี้ ตอนเราใช้เวลาพับกี่นาทีวันนี้ นี่เราก็เริ่มบีบตามมุมดาวนะ ให้ทุกคนบีบตามมุมดาว ทุกคนบีบตามมุมดาวเลย บีบเลยนี่ พอบีบตามมุมดาวเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้เสร็จแล้วง่ายๆ อ่ะเดี๋ยวจะพับให้ดูอีกให้เห็นอีกรอบนึงนะ เดี๋ยวจะพับให้เห็นอีกรอบนึง อันนี้เราจะทำเป็นสีเขียวมันจะมีหลายสี เดี๋ยว นี่อันนี้วิธีพับดาวของเรา ถ้าเราเอาสอดมาอย่างนี้ มาอย่างนี้ พอได้อย่างนี้ใช่ไหมพับลง จะไปแบบเร็วๆเลยนะ มาอย่างนี้ ก็สอดเข้าไป เข้าไปนี่สอดเลย แล้วก็กลับด้าน มาอย่างนี้ ทำสลับไปสลับมา นี่ ทำสลับไปสลับมา บีบไป บีบมา ทำอย่างนี้ เราจะย้ำอีกรอบนะถ้าคลิปนี้ถึง10คนดูเดี๋ยวเราจะมาพับดาวถึง100ดวง พับดาว100ดวงให้ดูเลย นี่ แล้วก็บีบมุมนะ บีบมุม บีบมุม บีบเข้า นี่มันก็จะได้ดาวแบบนี้ นี่แล้วก็ จบแล้วนะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามและกดใจให้ด้วย